ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่เก้าเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันอังคารวันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษเรียกว่าเป็นของมงคลของท่านเจ้าพระคุณ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกหรือ หลวงพ่อเกษมเขมโก ซึ่งเมื่อเอ่ยนามองค์หลวงพ่อเกษมหลายๆท่านก็จะลำลึกนึกถึงพระองค์ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าบุญญาบารมีกลิ่นศีลกลิ่นธรรมขององค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโกขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนนั่นเอง ท่าน เป็นพระที่สมถะเรียบง่าย ท่านพำนักอยู่ที่สุสานไตรลักษณ์เมืองลำปางนั่นเอง องค์หลวงพ่อเกษมเขมโก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก นั้นองค์ท่านได้ออกวัตถุมงคลทิพย์ขึ้นมารุ่นสำคัญรุ่นหนึ่ง ซึ่งองค์ท่านได้กล่าวว่าเป็นรูประฆังละดีแล้ว ระฆังเสียงดังดีนั่นเอง เพราะฉะนั้น เหรียญรูประฆัง ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จึงได้ปรากฏขึ้นมา องค์ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตให้ เหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้ มีประสบการณ์สูงมากมายเรียกว่าเป็นของรักของหวงของพี่ชาพี่น้องชาวเมืองลำปางโดยตรงก็ว่าได้ เหรียญระฆังปีหนึ่งหกขององค์หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นรูประฆัง คำว่าระฆัง ก็จะมีความหมายถึง เสียงชื่อเสียงโด่งดังขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศนั่นเอง เพราะฉะนั้นบรรดาศิลปะศิลปินนักร้องนักแสดง จึงมักนิยมทำบุญสร้างระฆัง หรือถวายโลหะให้ พระคุณเจ้าวัดวาอารามได้นำไปหล่อหลอมเป็นระฆัง จะได้ตีเสียงดังเม็งมังเม็งมังเม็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 ง เป็นนัยยะว่าชื่อเสียงของผู้ที่ทำบุญนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศด้วยนั่นเอง สำหรับเหรียญระฆังรูประฆังปีหนึ่งหก เราจะเห็นว่าด้านหน้านั้น ประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงพ่อเกษมเขมโก ในอริยบทนั่งสมาธิเต็มองค์หน้าตรงนั่นเอง ด้านล่างจะมีนามขององค์ หลวงพ่อเกษมเขมโก เปรียบเสมือนลายเซ็นของท่าน มีผ้าปูรองนั่งเรียบร้อย เรียบง่ายแต่งดงามตายิ่งนัก พลิกดูด้านหลัง ด้านหลังนั้น จะถ้าเป็นซ้ายมือ เป็นหนังสือไทยโค้งไปตามรูปลักษณ์ของเหรียญ ที่ระลึกในการ ที่ระลึกสร้างสะพาน เจ้าแม่สุชาดานั่นเอง ตรงกลางหลังตัวนะลงมา ถัดจากตัวนะลงมานั้น เป็นอักขระเลขยันต์ ที่สำคัญยิ่งนัก ท่านผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า สัพเพชนา สุขิตาโหนตุ เป็นคำพร ขององค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเกษมเขมโก พระอริยสงฆ์แห่งสุสานไตรลักษณ์เมืองลำปางประดิษฐานอยู่ตรงกลางด้านหลังเหรียญนั่นเอง เป็นพรอันประเสริฐของพระอริยเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลก อำนวยอวยพรให้ผู้ใดได้ครอบครองเหรียญรุ่นนี้ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข สวัสดีมีชัย มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง นั่นเอง ปกป้องคุ้มครอง จากภัยอันตรายเป็นเลิศด้วยนั่นเอง ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ โด่งดังก้องฟ้าเมืองไทยในห้วงช่วง สิบสี่ ตุลาปี หนึ่งหก นั่นเอง สำหรับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม ทราบว่ามีสองเนื้อก็คือเนื้อเงินเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ เนื้อทองแดง ห้าหมื่น เหรียญ เนื้อทองแดงจำนวน ห้าหมื่น เหรียญนี้ก็ต้องแกะใช้หลายบล็อกนั่นเอง ทำให้เกิดมีการ ผู้รู้ได้แยกออกเป็นบล็อกสำคัญสำคัญบล็อกธรรมดา บล็อกเสาอากาศอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ต้องให้ผู้ เชี่ยวชาญผู้ที่รู้สายตรงเป็นผู้แยกบล็อกนั่นเอง เพราะว่าราคานั้นก็จะเช่าหาค่อนข้างสูง เป็นไปตามบล็อกนั้นๆนั่นเอง ความกว้างของเหรียญ สองเซนติเมตร เหรียญมีความกว้าง สองเซนติเมตร ความสูง สามเซนติเมตรครึ่ง เมื่อนำไปเลี่ยมก็จะเห็นว่าจะขยายปีกออกไปพอสมควร เรียกว่าแขวนเดี่ยวๆ โดดๆ เสริมสิริมงคลหนุนดวงชะตาสง่างามยิ่งนักนั่นเอง เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ปีนี้หกแปด การเวลาผ่านมาเรียกว่า ครึ่งศตวรรษกว่าแล้วนั่นเอง แป๊บแป๊บเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยววัน เดี๋ยวเดือน เดี๋ยวปี ผู้รู้จึงกล่าวเอาไว้ว่า วันคืนล่วงไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เรากำลังทำอะไรอยู่ เวลาคือชีวิต เวลากลืนกินสรรพสัตว์นั่นเอง เหรียญ ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้องช่วงเวลานี้นั้น เป็นเหรียญ ที่ญาติผู้ครอบครอง ได้รับมรดกตกทอด มาจากคุณตา แล้วก็ผ่านมาทางคุณยาย เรามาถึงญาติผู้ครอบครอง ในห้วงช่วงเวลาปัจจุบันนี้ ตกทอดผ่านกันมาเพราะว่าบ้านของเจ้าของเหรียญนี้ บ้านเรือนอยู่ไม่ห่างจากสุสานไตรลักษณ์ขององค์หลวงพ่อเกษมมากนัก จะอยู่ในบริเวณ ใกล้กับสุสานไตรลักษณ์นั่นเอง เห็นใบหน้าแววตา เหมือนมีชีวิตจิตใจ ดวงตาท่านเข้มขลัง รอยยิ้มพิมพ์ใจ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง เหรียญนี้จึงถือว่าผ่าน การครอบครองมาถึงสามบุคคลแล้วนั่นเอง คุณตา ตกทอดมาถึงคุณยาย และตกมาทอดถึงคุณหลาน ซึ่งเป็นหลานชายได้ครอบครองอยู่ในขณะนี้นั่นเอง จีวรซ้อนกันเป็นกลีบๆ มีมิติมุมมองให้เราได้ชม นิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมืองดงามตายิ่งนัก นั่งสมาธิราบ มีผ้าปูรองรับด้วยนั่นเอง เกษมเขมโก นามอันเป็นมงคลยิ่งนัก ที่ระลึกสร้างสะพาน เจ้าแม่ สุชาดา อัคระตัวนะ ตรงกลาง สัพเพชนา ตรงกลางเป็นยันเป็นพรขององค์หลวงพ่อเกษมเขมโก ผู้รู้จึงกล่าวเอาไว้ว่าเป็นพรอันประเสริฐของพระอริยเจ้าผู้ประเสริฐเลิศโลกประทานพรให้ สัพเพชนา สุขิตาโหนตุ เป็นพรที่องค์ หลวงพ่อท่านได้ อำนวยอวยพรให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหลานทั้งหลายมีความโชคดี โชคดี และ ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นๆด้วยปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนั่นเอง สิบห้า เมษายน สองห้าหนึ่งหก เรียบง่ายและชัดเจนดีนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า บางท่านคิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ญาติผู้เป็นเจ้าของไม่ได้เปิดราคา ตั้งใจให้โชว์โชว์และโชว์สถานเดียวเท่านั้นเองเพราะเป็นมรดกตกทอด ผ่านกันมาถึงสามรุ่นแล้วนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมี บุญญาบารมี องค์ท่าน ครูบาเจ้าเกษมเขมโก หากแม้นว่าพระองค์ทรงทราบด้วยญาณวิธีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมีองค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโก ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไหลจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย เฮงเฮงรวยรวยรวยล้านล้านโดยทั่วหน้ากันเทิน สำหรับองค์ครูบาเจ้าเกษมเขมโก พระองค์ละสังขารในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิริอายุได้ แปดสิบสาม ปี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ